สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับหลังจากประกาศผลสลากกินแบ่ง รัฐบาลประจำงวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าไปแล้วครับ ก็อาจจะช้าหน่อยนะครับนำ ผล ประกาศมาให้ เอฟ ซี แฟนช่องได้ดูนะครับสำหรับ รางวัลที่หนึ่งนะครับศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์ห้า รางวัลเลขท้ายสองตัวศูนย์เจ็ด รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง สอง สาม หกครั้งที่สอง แปด สาม สี่ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ครั้งที่สอง หก เก้า หนึ่งนะครับส่วน ชุดรางวัลอื่นๆท่านผู้ชมก็ลองนำไปเทียบไปดูนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ตรวจนะครับแคปหน้าจอนี้ไว้แล้วก็นำไปตรวจดูนะครับ ก็ไปดูเลยครับสำหรับงวดนี้นะครับ ชุดตัวเลขดับ สำนักดังนะครับจะมีตัวเลขอะไรบ้างครับไปดูกันได้เลยครับ มาดูเลขดับนะครับชุดแรกครับของอาจารย์โกสัมพีนักคำนวณนะครับดับหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับงวดที่แล้วทางช่องไม่ได้ลง ให้ดูนะครับก็ไปคำนวณ กลับนะครับไปคำนวณกลับให้ดูงวดที่ผ่านมาในสูตรนี้หลุดนะครับก็ ไม่ได้ลงให้ท่านผู้ชมดูนะครับคงจะโชคดีกันไปนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ชมชุดนี้นะครับงวดนี้ครับดับเฉพาะหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับ ถ้าสูตรยัง ไม่หลุดนะครับ ให้ตัวเลขเจ็ดนะครับดับหลักสิบหลักหน่วยบน มาดูสูตรนี้กันต่อนะครับ เลขดับร้อยสิบหน่วยบนนะครับ สูตรนี้งวดที่ผ่านมาให้หกนะครับดับก็ผ่านนะครับงวดนี้ได้ตัวเลขหก เป็นตัวเลขดับร้อยสิบหน่วยบน มาดูเลขดับหลักสิบหลักหน่วยล่างกันบ้างครับสูตรนี้ของอาจารย์โกสัมพีนักคำนวณนะครับงวดที่ผ่านมาทางช่องก็ ไม่ได้ลงนะครับสูตรที่หนึ่งดับหกสูตรที่สองดับสองก็ผ่านงวดนี้สูตรที่หนึ่งดับเลขสี่สูตรที่สองดับที่เลขสาม มาดูสูตรนี้กันบ้างครับดับคู่ล่างสิบชุดนะครับของอาจารย์เก้านะครับ ก็มาดูครับงวดที่ผ่านมาในหนึ่งมีนาครับก็ผ่านนะครับดับคู่ล่าง วันนี้ครับ สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าดับคู่ล่างครับมีตัวเลขหนึ่ง หก สอง ห้า สาม สี่ สี่ สาม ห้า สอง หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปดและก็ศูนย์ เจ็ดนะครับดับคู่ล่างสิบชุด มาดูกันต่อกับเลขดับคู่บนสิบชุดนะครับดูหลัก ดูเลขดับคู่ล่าง สิบชุดไปแล้วดูดับคู่บนสิบชุดครับ งวดที่ผ่านมาผ่านนะครับสูตรนี้มาดูครับงวดนี้คู่บน ดับสิบชุดมีตัวเลข อะไรบ้างครับมีหนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สาม สี่ สี่ เจ็ด ห้า ศูนย์ หก สาม เจ็ด หก แปด เก้า เก้า สอง และก็ศูนย์ ห้า มาดูกันที่แนวทางเลขดับล่างของซีด้าสูตรนี้ครับ งวดที่ผ่านมานี่ให้ดับหกนะครับ ก็ผ่านนะครับงวดนี้ ซีด้าให้นะครับดับที่เลขสองนะครับ มาดูต่อกันที่แนวทางเลขดับบน หลอดดูดน้ำสูตรนี้กันบ้างครับดับบนร้อยสิบหน่วยบนสูตรนี้ให้ดับที่เลขศูนย์ มาดูแนวทางเลขดับบนนะครับของ มูดเด้งนะครับก็ร้อยสิบหน่วยบนนะครับ งวดที่ผ่านมานี่ให้หกดับก็ผ่านนะครับวันนี้ให้ตัวเลขสามนะครับดับร้อยสิบหน่วยบน มาดูแนวทางเลขดับล่างนะครับ แนวทางลับสนิทดับล่างของนาคิโนนะครับงวดก่อนให้หนึ่งดับก็ผ่านนะครับวันนี้หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นาคิโนให้ดับล่างนะครับสิบหน่วยล่างให้ดับเก้า มาดูต่อกับอีกสูตรหนึ่งครับเลขหลงทาง ไม่น่ามาล่างนะครับ ของนาคิโนนะครับก็งวดก่อนสูตรนี้ให้หกดับนะครับก็ผ่านงวดนี้ให้ตัวเลขหนึ่งดับล่าง มาต่อที่แนวทางเลขดับบนนะครับของ แอด เค อี เค นะครับ งวดที่แล้วให้หกดับนะครับสูตรนี้ก็ผ่านงวดนี้ ดับบนทุกหลักนะครับให้ตัวเลขสี่ดับ มาดูสูตรนี้ครับเลขดับบน ครับ เดินดีนะครับวันนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับดับบน ก็ให้ตัวเลขเจ็ดนะครับตามสูตรนะครับถ้าสูตรยังเดินดีอยู่ มาดูสูตรตัวเลขดับบนชุดนี้กันบ้างครับหนึ่งมีนาที่ผ่านมานี่ให้สี่ดับบนก็ผ่านนะครับหกงวดที่ผ่านมายังไม่หลุดนะครับงวดนี้งวดที่เจ็ดดับบนให้ตัวเลขสองนะครับ ดับร้อยสิบหน่วยบน มาดูต่อกับแนวทางเลขดับบนทุกหลักนะครับ ชุดเรียกฉันว่านางพญานะครับดับบนทุกหลักสูตรนี้ให้ดับที่ตัวเลขสี่ ต่อด้วยผลงานของแอดแอมมี่นะครับเลขดับบน ร้อยสิบหน่วยบนสิบหกมีนาครับแอดแอมมี่ให้ดับตัวเลขสาม มาดูผลงานเลขดับบนทุกหลักนะครับ ของนักรบอิสระนะครับ งวดที่ผ่านมาให้แปดดับนะครับก็ ผ่านนะครับงวดนี้ดับบนทุกหลักนักรบอิสระให้ตัวเลขสามนะครับดับบนทุกหลักเลยร้อยสิบหน่วยบน มาต่อกันด้วยเลขขี้เกียจมาล่างนะครับของนักรบอิสระนะครับเป็นชุดตัวเลขดับหลักสิบหลักหน่วยล่างนะครับ งวดที่ผ่านมานักรบอิสระให้เก้าดับล่างนะครับก็ผ่านงวดนี้ให้ตัวเลขหกนะครับไม่น่ามาล่างขี้เกียจมาล่างนะครับตามสูตร มาต่อกันกับแนวทางเลขดับหลักหน่วยบนปี หกห้านะครับปีหกสี่ต่อปีหกห้าของแอดมี วันที่ผ่านมาดับหลักหน่วยบนให้ดับสี่ก็ผ่านนะครับวันนี้ดับหลักหน่วยบนให้ดับที่เลขหนึ่ง ต่อกันกับแนวทางเลขดับหลักสิบบนของแอดมีนะครับ วันที่ผ่านมานี่ให้สามดับหลักสิบบนก็ผ่าน วันนี้ให้ตัวเลขแปดนะครับเป็นตัวเลขดับหลักสิบบน มาดูต่อที่แนวทางเลขดับหลักสิบล่างนะครับของแอดมี วันที่ผ่านมานี่ให้เก้านะครับดับหลักสิบล่างก็ผ่านวันนี้ให้ตัวเลขหกนะครับดับหลักสิบล่าง มาดูเลขดับหลักหน่วยล่างของแอดมีกันต่อครับ วันที่ผ่านมานี่ก็ให้สี่ดับหลักหน่วยล่างนะครับก็ผ่าน วันนี้แอดมีให้ตัวเลขสามนะครับดับหลักหน่วยล่าง มาดูเลขดับของแอดมีใบสุดท้ายแล้วกันครับเป็น ชุดตัวเลขดับหลักร้อยนะครับ ก็งวดที่ผ่านมาในให้ศูนย์ดับหลักร้อยนะครับก็ผ่านงวดนี้แอดมีให้เก้านะครับดับหลักร้อย มาดูที่แนวทางของแอดปุ้ยกันบ้างนะครับ สูตรนี้ครับเลขดับหลักหน่วยล่างนะครับงวดที่ผ่านมาให้สี่ดับก็ผ่านครับงวดนี้ดับหลักหน่วยล่าง แอดปุ้ยให้ดับที่เลขสามนะครับ มาดูอีกสูตรหนึ่งครับที่เพิ่งหลุดไปนะครับดับหลักหน่วยล่างสูตรที่หนึ่งของแอดปุ้ยนะครับงวดที่ผ่านมานี้ให้เจ็ดดับ ก็หลุดนะครับ ก็รอลุ้นกันต่อครับว่าสูตรนี้จะกลับมาเดินต่อหรือไม่นะครับ ดับหลักหน่วยล่างสูตรนี้แอดปุ้ยให้ดับที่ตัวเลขเจ็ด ตามต่อที่ผลงานเลขดับหลักสิบล่างแอดปุ้ยนะครับ วันที่ผ่านมาให้เจ็ดดับหลักสิบล่างก็ผ่านนะครับวันนี้สูตรนี้ ให้ตัวเลขห้านะครับดับหลักสิบล่าง มาปิดท้ายคลิปนี้กับเลขดับหลักสิบล่างของแอดปุ้ย กันครับวันที่ผ่านมานี้หลุดไปนะครับหลุดไปให้ศูนย์กับหนึ่งดับหลักสิบล่างก็หลุดนะครับวันนี้ มาลุ้นกันครับว่าเลขดับหลักสิบล่างของแอดปุ้ยสูตรนี้จะกลับมาเดินต่อหรือไม่นะครับสองตัวเลขดับหลักสิบล่าง คือสองกับสาม ครับก่อน ชุดนี้ก็จะเป็นชุดตัวเลขดับนะครับหลายเจ้าพอสมควรนำมาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องนะครับนำไปพิจารณาหรือนำไปเปรียบเทียบกับ เจ้าอื่นๆดูนำไปเทียบกับเลขเด่นด้วยนะครับบางครั้งบางที เลขเด่นชนดับนะครับก็อย่าทิ้งเลขเด่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังโดยดีเสมอมานะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ